ไม่มีละ
มาวันนี้เรามาอยู่กับศึก พี วี พี เหี้ยเครื่องดันซอมบี้อะ ไอ้เหี้ยเลิกปั่นขนาดนี้ไม่อัดไม่ได้
ไอ้ ตีกันละ ไปไหนวะไปไหนวะเหี้ยละ
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
ตี มันไปไหนวะไปไหนวะ ตีกันแล้วโอ้ย
เอ้ยกระเด็นเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอสัตว์อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
นี่
อย่าเข้ามานะเฮ้ย
นี่ล่ะ นี่
เฮ้ยเฮ้ยโดดดิจิตอล
เอาไม่โดน นี่เราไม่โดน
ไอ้เหี้ยพี่ตกพื้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวละครพี่ตกพื้นนะตีไม่ไป
นี่ไอ้
โอ้ย
โอ้ยหาวะไอ้เหี้ย อ้าวทำไมกูไอ้นี่ปั่นไม่โดนวะ
มันมันต้องโดนจริงๆพี่มาถึงจะไปอะ แบบเนี้ยเออวิ่งจู้หน้าเอาหน้าไปจู้
เดี๋ยวกูจะหมดแล้ว ตีล่ะ
เออกระเด็นหายเหี้ยปันอะ โอ้ย
นี่ ไหนวะไหนวะ โอ้กู กูจะแตกกูจะแตก
texture มันซ้อนกันอะไอ้เหี้ยเล่นยากมากเลย
โอ้ย เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวเสือกอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยเอออย่าอย่าไอ้เหี้ยปันตกไปแล้วพี่
เอ้ย
เหลือพี่กับผมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยยังไม่ไปเหรอ
ยัง
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนเองกระเด็นเลย
กูตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยปันแม่งซ้ำศพไอ้สัตว์
เราเล่นเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
อืมไอ้สัตว์ทำอะไร เอาตัวละครพี่หายไปไหนวะ
ตายเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตายหาย
ไอ้เหี้ยดิไอ้สัตว์กูจะตื่นในพื้นอยู่แล้วเนี่ยเอ้าแล้วกูออกไงเดี๋ยวแป๊บให้กูออกไปก่อนดิ ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
งองงอนแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นพี่เพิ่งออกมา
โอ้ยไอ้เหี้ยเลือดเหลือสามสิบแล้วไม่ได้แล้ว
ออกมา พี่เพิ่งออกมา พี่
นี่ทำอะไรไว้เมื่อกี้เนี่ย
พี่เพิ่งออกมา
เออไอ้สัตว์ไม่โดน
พี่เพิ่งออกมา
เออ
พี่
เออ
พี่เพิ่งออกมาไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
พี่เพิ่งออก
เอ้ย
เฮ้ยไม่นะกูล่วงไปแล้ว
ของจริง
วะ
ไอ้เหี้ยกูล้มได้ไงวะไอ้เหี้ย มานี่มานี่
เดียว
เอา
<laughs> ผมรู้ทริคแล้ววิ่งวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็ยิงเลย เนี่ย
เหี้ยแล้วเอาไม่ได้ นี่
อีเน่
กูไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
ไอปันไม่ตายครับเพราะไอปันเพิ่งเกิดเลือดมันเยอะ
กูเพิ่งขึ้นมากูตกตึกเมื่อกี้
โอ้ยไอเหี้ยแม่งโดนดิดแต่แม่งไม่กระเด็นติดพื้น
เฮ้ยเนี่ยเต้นทำคอนเทนต์ได้เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยหายผ่านเลยเนี่ย
เออ ผมผมอัดอยู่อัดอยู่
เออ ไอ้เหี้ย เอาไปโดน นี่ นี่เรา
อีเนี่ย
นี่เรา
กูว่าเราต้องหาที่ฟาร์มจริงๆจังๆแล้วไม่งั้นแม่งไม่ผ่านแน่คืนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนต้นไม้แตกมาแล้วไม่นะ
เฮ้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อ
อย่าอย่า
มันเป็นอย่างนี้
ทำไมที่ทำสวนพังเหรอ
เออ นิดหน่อยไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยนี่เข้าหลังกู
เออ ไม่โดนได้กับไว้อ่ะ
เออไอสัตว์ไอ้เหี้ยที่เข้าหลังเหรอเออไม่ได้
นี่อะไร นี่ อัพสป
ไม่โดนวะ
อย่า
กูรู้ทิกแล้วไอ้สัส
อีจิ้มไม่โดน
ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินแล้วล่ะ โอ้ยขับมาเหี้ยโอ้ย กูจะแตก กูจะแตก กูจะแตกแล้ว
หน้ามืดแล้ว
โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่นะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูแตกไอ้สัส
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไอ้เหี้ยชุดเกราะกูกากไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ ชั่วร้ายไอ้สัตว์
คอนเทนต์แบบ
เร็วเฮลมีพี่โบ
ไหน
ยาอื้อไอ้สัตว์เอานี่ไปกินไป
เอาตายเลยไอ้เหี้ย
แตกหนึ่งอีคนต่อไป
ใจเย็นนะใจเย็น
ไอ้เหี้ยพี่แม่งกระเด็นแบบ
กระเด็น
เหี้ย ไอ้เหี้ยคนยุคกลางเขาขี่ม้าชนกันนะของเราแม่งยุคเอาพบคนลิฟเอาเครื่องดันมายิงกันเล่น
ไอ้เหี้ยหาที่หาย
อะไรเป็นไรวะปัน
ซ่อมชุดอยู่
อ๋อ
ชุดจะแตก
เฮ้ยอย่าดีดเข้ามาใต้ใต้พื้นนี่มาออกไม่ได้
โอ้ยโอ้ย หา
โอ้ย
อุ้ยไม่โดน
โอเคอย่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอตัวไปสนุกกันต่อก่อนไอ้เนี่ย เพราะสุดท้ายอัดยังไงแม่งก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยช่วงเวลาโคตรฮาเลยไอ้เหี้ยเติร์ดแม่งตกตึกกันสัตว์หาชิบหาย
ผมยังไม่ตกตึกอ่ะ ไหนไหนลองดีดผมไม่ตกตึกดูดิไปไกลขนาดไหนวะไหนนะเดี๋ยวอ่ะ ไหนดูดิ
หยุด
เออ อ๋อผมตกไปแล้วนี่หว่าตอนต้นแต่ตอนนั้นไม่ได้อัดนึกออกแล้วเออ damage fall damage ไม่เยอะว่ะ
ไม่มีไม่มี fall damage
ไม่มี โอเคแค่นี้แหละคลิปเนี่ย
อ้าวกูแตก